สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ตอนมืดมั่งนะครับ ว่าภายในจะแต่ละคันจะสวยแค่ไหนนะครับ แต่ละคันนะครับ วันนี้ก็ มาให้ชมคร่าวๆนะครับคร่าวๆ ถ้าถ่ายหมดทุกคันจะเยอะไปนะครับ นี่ให้ชมภายในคร่าวๆนะครับ ผมจะแต่งเรียบๆแบบนี้ทุกคันนะครับ ชอบคันไหนก็ชอบภายในคันไหนก็สอบถามมาได้เลยครับ คันนี้ยังอยู่ไหมคนนี้ยังอยู่ไหมสอบถามได้นะครับ พามาดูภายในแต่ละคันนะครับ ภายในตอนคืนนะครับ นี่ครับ แนวเรียบๆนะครับ คันที่สองก็จะเป็น ไฟสีฟ้าภายในดำสลับขาวนะครับ ภายในเราก็จะทำเรียบๆอย่างนี้ทุกคันนะครับ เวลาเปิดไฟตอนคืนก็ สวยงามทุกคันนะครับ คันนี้คันสีเขียวนะครับ ภายในคันสีเขียว ออกแนวหรูๆนะครับ บางทีไฟมันแสงอาจจะเข้ากล้องนะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆนะครับ ภายในจะเป็นประมาณนี้นะครับ ทำเองนะครับ บิวเอง นะครับ สวยๆคืนไฟก็จะสว่างประมาณนี้เลยนะครับ คนข้างนอกจะเห็นหมดเลยนะครับ ไฟ เปิดไฟปุ๊บเห็นหมดเลย ไฟเรียบๆครับ ไฟวิ่งข้างสว่างนะครับตอนคืน แต่ละคันนะครับ สวยทุกคันครับภายใน แสงเข้า มีให้ชมหลายคันนะครับ วันนี้พามาชมว่าเวลาเปิดไฟตอนคืน ภายในจะสวยแค่ไหนนะครับ พี่ๆชอบคันไหนก็สอบถามได้นะครับ ชอบอยากได้ภายในประมาณไหนสอบถามได้เลยนะครับ รถมีให้เลือกเยอะครับตอนนี้ ติดจองไปแล้ว3คัน ยังเหลืออีกอยู่ประมาณ10กว่าคันนะครับ ตอนนี้เราเหลือเยอะอยู่นะครับ นี่เวลาเปิด แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สว่างเลย ข้างในก็จะสว่างเลยนะครับ วันนี้กลับบ้านดึกก็เลย นึกออกก็เลยพาพี่ๆมาดูภายในดีกว่า ชอบคันไหนก็สอบถามได้นะครับ มาให้ชมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ